เย
เย้
เรามาถึงกันแล้วนะครับวิวสวยมากเลย
้แล้วครับ
วิวสวยมากเลย
ที่สิรินธรครับ ข้างหลังครับวิวด้านหลัง
ครับผมวิวแบบโอ้โหวิวแบบดีมากเลยครับตอนนี้
สวยมากเลย ครับเป็นทริปที่
เป็นแอ่งเก็บน้ำครับ
ไม่ได้แผนก็สวยแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ไม่ได้แมน ครับแบบมาเองเลยแบบ
นี่ ครับ
นี่คือธรรมชาติโดยแท้นะครับ
สวยแปลกๆเหมือนกัน
ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับเอ้ยเดี๋ยว
ประทับใจมาก เดี๋ยวเราจะพักกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะเข้าไปหาที่พักเรา
ครับดู
รู้ตรงไหนไม่รู้มาแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามา
สวยจริงๆ
ตาม PS มา
โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ด้านหลังพวกเราครับ
ครับเป็นแอ่งเก็บน้ำนะครับแอ่งเก็บน้ำ
ครับ
แอ่งเก็บน้ำ
ยอดเลย เย้
แอ่งเก็บน้ำครับ
สุดยอดเลย ครับโซเฟอร์ของเรา
นี่ครับคนโซเฟอร์เราครับพามั่วครับหลงตลอดเลย เสื้อแต่ PS ครับเสื้อแต่ PS
ทีนี้เขาบอกมาทางนี้ใช่ไหมครับ
เขาบอกให้เรียกคว้าเขาบอกเขาชื่อหยังหรอก ชื่อหมาบอก
มันชื่อว่าบักด่างบ่มันก็บ่ด่างมันสีหยัง
หมา
สีตามสีมันสีหยังคือปลาสีมัน
ชื่อหมา ชื่อแดง หนาแดงแป๊ด
มันบ่ได้แดง
ไปกัดป้าบ่นี่
มันบ่ได้แดงสีหยอกหยัง
สีนิน
เออสีนี่คือเออคือมันมา
นิน
เดี๋ยวนี่ขอแวะเกานี่ <laughs> นี่ขอเกาขี้กากกันต่อ
ก็อยากให้คนที่ มีเวลาออกมาเที่ยวหาบรรยากาศบ้างนะครับ ก็อยากให้ชมดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ลมเย็น
ป๋าไม่กลัวตูบเขาพังหรือไงครับ
อากาศ ไม่ครับเพราะว่าผมหนักที่100 กิโล ธรรมชาตินะครับธรรมชาติสร้างสรรค์บำบัดจิตใจคนเราได้นะครับ เวลาที่เราเหนื่อยเราท้อ เหมือนทุกครั้งที่พูดนะครับ ให้ออกมาด้วยความปรารถนาดีจาก ฮักเที่ยว เราจะเที่ยวทุกที่ที่เราอยากไป เหมือนทริปนี้ไม่รู้ครับว่าจะมายังไงจะไปยังไงมายังไงรู้แต่จะมากางเต็นท์ แต่ <laughs> ไม่รู้พิกัด
<laughs> พอมาเจอแล้วเป็นไงครับป๋า
โอ้ย วิว100 ล้านครับ
สุดยอดเลย
ครับผม มานะครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเวลา ผมมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเวลาครับ ผมไม่มีเงินแต่ผมซื้อเวลาได้ครับตอนนี้ เวลาของผมโอเคมากเลยผม happy
ไม่
นะครับมาเมืองครับเคย
เออค่อยร้อนครับ
เห็นคุ้ยอยู่ครับ
<laughs> โอ้แบบงามแบบหลายเขาเลี้ยงแบบปล่อยบ่ฮึป๋า
นี่คุ้ยครับ อย่างแบบอิสระธรรมศาสตร์ครับ
สงสัยกำลังจะย่างกลับบ้าน
ครับ อ๋อ มึงด่าไผ ฮะ มึงด่ากูเลย มึงด่าไผ
<laughs>
มึงมามั่วมึงคุ้ยมึงกับคุ้ย
ป๋า ป๋าแมนมาป๋าแมนมาข้างหลัง <laughs> เสียงด่าเสย
ด่าไผด่าป๋าคุ้ยคุ้ยมา